ที่โยมก็ถามมาว่าแล้วถ้าเกิดเราอุทิศไปแล้วเนี่ย ญาติพี่น้องของเราเนี่ยที่ไม่ได้ญาติพี่น้องของเราไม่มีคนไหนไปเกิดเป็นเปรตที่ชื่อปรทัตตูปชีวีเปรตเลยใครจะได้รับพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตอบว่าพราหมณ์จะสำเร็จผลในฐานะ ไม่สำเร็จผลในอัฏฐานะ คือจะสำเร็จผลถ้าเขาอยู่ในฐานะที่รับได้ แต่จะไม่สำเร็จผลคือเขาจะไม่สามารถกินได้บริโภคได้ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะรับได้ อาหารอันใดของเหล่าสัตว์นรกเขาย่อมยังชีพให้เป็นไปในนรกนั้นพราหมณ์ทานนั้นย่อมไม่สำเร็จแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่ในนรกใดนรกนั้นแลชื่อว่าอัฏฐานะ หมายความว่าอะไรโยมหมายความว่าเขาไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกท่านก็กล่าวไว้อยู่ว่าอาหารใดที่เป็นของสัตว์นรกเขาก็ย่อมยังชีพดำรงชีพอยู่ในนรกด้วยอาหารนั้น นี่ถึงเรียกว่าอัฏฐานะคือไม่สามารถที่จะรับผลจากการอุทิศได้เพราะสัตว์นรกเขาก็มีอาหารของเขาพราหมณ์ทานนั้นย่อมไม่สำเร็จผลแก่สัตว์ที่ตั้งอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานใดกำเนิดสัตว์เดรัจฉานนั้นแลชื่อว่าอัฏฐานะท่านบอกว่าพราหมณ์ฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วไม่มีทางที่จะไม่มีญาติที่เราไปเกิดเป็นเปรตชนิดนั้นแล้วใครล่ะจะได้รับท่านบอกว่า แม้ทายกผู้ให้ย่อมไม่ไร้ผล คือแม้โยมให้มาแล้วเนี่ยโยมให้ทานมาแล้วเนี่ยทานนั้นก็ไม่ไร้ผลเพราะทานนั้นก็จะกลับไปหาโยมอยู่ดี